ตอนนี้นะคะชาก็พาน้องแมวนะคะ เดินทางมาถึงจังหวัดลำปางเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเครื่องนะคะ โดยห้าเครื่องเนี่ยอีกเครื่องหนึ่งนะคะ เป็นดูดฝุ่นกับพ่นยางดำ ดูดฝุ่นกับพ่นยางดำเนี่ยมันทำงานยังไง พอมันมาอยู่รวมกันแล้วมันจะเป็นแบบไหนนะคะ และจะใช้งานยังไง สภาพล้อจะเป็นดิบๆแบบนี้เลยนะคะ ก็สกปรกมากเนาะ ว่าแล้วก็ตามมาลองใช้กันดูนะคะ สวัสดีค่ะ ชาจาก Catcarwash นะคะ ตอนนี้นะคะชาก็พาน้องแมวนะคะ เดินทางมาถึงจังหวัดลำปางเรียบร้อยแล้วนะคะ Catcarwash สาขาลำปางนะคะ ถ้าใครอยากจะลองมาใช้บริการ หรือว่าอยู่แถวๆภาคเหนือนะคะ และอยากจะลองใช้บริการดูสามารถมาได้นะคะ เดี๋ยวชาจะปักหมุดปักพิกัดไว้ด้านล่างนี่เลย มาค่ะ เพราะเรามาส่งน้องแมวที่ทำงานแล้วเนี่ย เราไปดูกันดีกว่าว่าน้องแมวนะคะทำงานยังไงบ้าง ชาเล่าให้ฟังก่อนว่าที่นี่นะคะ มีทั้งหมดอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหกเครื่องนะคะ โดยห้าเครื่องเนี่ยจะเป็นเครื่องอัดฉีดธรรมดานะคะ และที่ความพิเศษของเขานะคะ ในสาขานี้ก็คือในหกนะคะต้องบอกว่าอีกเครื่องหนึ่งนะคะ เป็นดูดฝุ่นกับพ่นยางดำ โอ้โห จะเป็นยังไงนะคะ และจะใช้งานยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ไปเริ่มแรกเลยนะคะ ถ้าเราจอดรถแล้วเนี่ย ที่ Catcarwash สาขาลำปางนะคะ เขาก็จะมีตัวยางชะลอกั้นล้อแบบนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็หยอดเงินเข้าไปเลย อ่ะ เครื่องนี้จะรับได้ทั้งเหรียญแบงค์แล้วก็ คิว อาร์ code นะคะ หลังจากที่เราหยอดเงินเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็หยิบสายอัดฉีดแบบนี้ขึ้นมาเลย เสร็จแล้วก็ทำการกดฉีดพ่นน้ำได้เลยค่ะ หลังจากที่เราฉีดพ่นน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อในเรื่องของการฉีดโฟมนะคะ นี่นะคะ ตัวโฟมของ Catcarwash เขาก็จะมีแว็กผสมอยู่ในนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครมาล้างแล้วก็คือจะเงาทุกคน หลังจากที่เราลงโฟมทั่วคันแล้วนะคะ เราก็จะมากดฉีดน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่หลังจากฉีดเราก็จะเห็นว่ารถเงาเลยนะคะ ปิ้งปังทันที นี่นะคะ หลังจากที่เราล้างเสร็จนะคะ เราก็จะมากดเป่าลมได้เลยนะคะ ก่อนเป่าลมก็แนะนำว่าให้เช็ดผ้าชามัว เอาผ้าชามัวมาเช็ดก่อนนะคะ เพื่อให้ไม่เป็นคราบน้ำ แล้วเราก็สามารถเป่าลมเก็บตามขอบๆได้เลยอ่าเป่าลมค่ะ หลังจากที่เราทำความสะอาดรถเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถถอยออกมาแล้วก็ไปใช้บริการดูดฝุ่นกับพ่นยางดำได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าดูดฝุ่นกับพ่นยางดำทำยังไงนะคะอ่าว่าแล้วตามไปดูกันเลยค่ะ ถามมาเยอะมากๆว่าดูดฝุ่นกับพ่นยางดำเนี่ยมันทำงานยังไง เครื่องมันหน้าตาเป็นแบบไหน พอมันมาอยู่รวมกันแล้วมันจะเป็นแบบไหนนะคะ แล้วจะใช้งานยังไงไปเลยค่ะ นี่นะคะชาก็อยู่หน้าเครื่องดูดฝุ่นกับพ่นยางดำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าใช้กันยังไงนะคะ นี่นะคะ อันดับแรกเราก็ต้องใส่เงินไปก่อนเนาะอ๋อในที่นี้นะคะ เราก็เลือกเป็นแบงค์ร้อยนะคะ หลังจากที่ใส่เงินเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้อ่ะเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องดูดฝุ่นเนาะเราก็สามารถที่จะดึงสายดูดฝุ่นนะคะ ออกมาใช้งานได้เลย ก่อนที่เราจะดูดฝุ่นนะคะ เราก็ต้องกดให้ปุ่มขึ้นเขียวแบบนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะก็เป็นการทำงานของดูดฝุ่นนะคะ ตัวดูดฝุ่นนะคะ ก็จะดูดได้พวกฝุ่นพวกละอองต่างๆนะคะ ที่อยู่ในรถนะคะ อ่า หลังจากที่เราดูดฝุ่นเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เราก็กดปุ่มสีเขียวเพื่อหยุดอีกครั้งหนึ่งนะคะ และทีนี้เราจะมาถึงไฮไลท์ของเรานะคะ คือตัวพ่นยางดำหลายท่านเนี่ยสงสัยมากเลยว่าตัวพ่นยางดำเนี่ยมันมีวิธีการทำงานยังไงนะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาลองให้ดู ตัวพ่นยางดำนะคะ จะมาพร้อมสายแบบนี้นะคะ อ่า นี่ จะเป็นสายสองเส้นแบบนี้นะคะพ่นยางดำ อันนี้เป็นสภาพล้อก่อนการพ่นนะคะ ให้ดูก่อน สภาพล้อจะเป็นดิบๆแบบนี้เลยนะคะ ก็สกปรกมากเนาะ มีฝุ่นอะไรเต็มไปหมด กดตัวปุ่มนะคะ ตัวนี้ เสร็จแล้วนะคะ ตัวสายพ่นยางดำจะมีสองสายแบบนี้นะคะ น้ำเงินกับสีแดง จะเป็นหัวแบบปืนกาแบบนี้เลย แล้วเวลาพ่นออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พ่นได้ทุกส่วนนะคะ ที่เป็นสีดำ อันไหนเป็นสีดำก็พ่นได้เลยนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราทำการพ่นแล้วนะคะ ยางก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลย อ่า นี่นะคะ ก็ before after เนาะ ก็เดี๋ยวให้น้องตัดต่อให้ดูนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ กับพ่นยางดำ เดี๋ยวลองดูในส่วนของตัวอื่นบ้างนะคะ
ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ
อ่าก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการรีวิว Catcarwash สาขาลำปางนะคะ ใครที่อยากลองมาใช้บริการเดี๋ยวชาจะปักหมุดไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ ว่าแล้วก็ตามมาลองใช้กันดูนะคะ ส่วนใครที่สนใจแฟรนไชส์ก็สามารถติดต่อได้ด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย